สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สุดารัตน์ชมพูแสง จบสาขาการตลาดนะคะ แล้วก็สอนในวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกนะคะสำหรับในวันนี้นะคะที่จะมานำเสนอผลงานวิจัยก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจนะคะ ซึ่งอยู่ในรายวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการนะคะ โดยเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือนะคะ เทคนิคสแตทนะคะ ของนักศึกษาระดับชั้นปวสสอง สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาค่ะ นะคะสำหรับที่ใช้การวิจัยในเรื่องนี้นะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจนะคะ ก็อย่างที่ทราบก็คือเราจะต้องทำงานกันเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งการทำงานเป็นกลุ่มก็จะต้องใช้ความร่วมมือนะคะของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งการเขียนแผนธุรกิจนี้นะคะ ก็คืออย่างน้อยก็คือกลุ่มหนึ่งสาม สามถึงห้าคนนะคะ ในแต่ละคนก็อาจจะมีความชำนาญในแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เลยใช้การวิจัยเกี่ยวกับการเทคนิคสแตทเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในการเรียนการเขียนแผนธุรกิจนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่งก็คือเพื่อศึกษาผลการเรียนรู้นะคะ ความร่วมมือนะคะ เทคนิคสแตทนะคะ ที่มีผลต่อการพัฒนาทักษะทางด้านการตลาดสำหรับธุรกิจแล้วก็การเขียนแผนธุรกิจค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบการพัฒนาเทคนิคทักษะการตลาดสำหรับธุรกิจแล้วก็การเขียนแผนธุรกิจนะคะ ก่อนการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือเทคนิคสแตทนะคะ แล้วก็หลังการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือเทคนิคสแตทค่ะสำหรับกรอบแนวความคิดในการวิจัยนะคะ ก็คือการเรียนรู้กลุ่มร่วมมือเทคนิคสแตทนะคะ โดยใช้หัวข้อในเรื่องของการตลาดสำหรับธุรกิจ แล้วก็การเขียนแผนธุรกิจในวิชาธุรกิจแล้วก็การเป็นผู้ประกอบการนะคะสำหรับสมมุติฐานนะคะ ในการทำวิจัยก็คืออย่างที่ทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าคือเอาหัวเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไรก็คือหนึ่งนะคะ เราการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยนะคะ มันก็ต้องเรียนรู้ถึงในเรื่องของตัว สี่ พี นะคะ รู้ในเรื่องของทางด้านการตลาด รู้ในเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะคะ รู้ในเรื่องของการบัญชี ซึ่งการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะช่วยกันระดมความคิดนะคะ ระดมสมองนะคะ เพื่อที่จะให้ผลงานนะคะ ในการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยประสบผลสำเร็จนะคะ ก็เลยเอาส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ก็คือเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกค่ะ นะคะ จำนวนประชากรที่ใช้ก็คือนะคะนักศึกษานะคะในสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกนะคะจำนวน สี่สิบแปด คนนะคะโดยเลือกใช้แบบเจาะจงค่ะ สำหรับการดำเนินการวิจัยนะคะก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะคะทักษะการตลาดสำหรับธุรกิจและก็การเขียนแผนธุรกิจนะคะโดยการเรียนรู้แบบกลุ่มความร่วมมือนะคะเทคนิคสแตทของนักศึกษาระดับชั้นปวส สองทับสามทับหก สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะหลังจากที่ใช้เทคนิคของแบบสแตทเข้ามานะคะก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยมีผลการเรียนนะคะหรือคะแนนที่ทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยสูงมากกว่าที่ก่อนที่เราจะได้ทำของการวิจัยในส่วนนี้ค่ะ นะคะนี่ก็จะเป็นตารางนะคะแสดงค่าร้อยละนะคะคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะจำแนกได้ตาม นะคะตารางที่ได้ นะคะ ถ่ายทอดลงไป PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นกราฟแสดงคะแนนนะคะที่ออกมานะคะ นะคะก็จะเห็นว่านะคะค่าคะแนนนะคะก็คือพบว่าคะแนนเฉลี่ยนะคะของนักศึกษาก่อนเรียนในวิชา การเป็นผู้ประกอบการนะคะในหัวข้อเรื่องการตลาดสำหรับธุรกิจแล้วก็การเขียนแผนธุรกิจเนี่ยนะคะโดยใช้เทคนิคสแตทนะคะคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนเนี่ยนักเรียนนักศึกษานะคะสามารถสอบได้คะแนนเฉลี่ยนะคะ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ คะแนนนะคะแล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนคะแนนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ส่วนหลังจากที่เรียนนะคะโดยใช้ การเรียนรู้กลุ่มร่วมมือเทคนิคสแตทแล้วนะคะทำให้การสอบหลังเรียนเนี่ยมีคะแนนที่สูงขึ้นนะคะ ค่าอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะคะก็ทำให้คะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่าเนี่ยหลังเรียนมีคะแนนที่สูงกว่านะคะ นัยยะสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ นะคะ ก็จะเห็นว่านะคะผลการที่เราใช้การวิจัยในส่วนนี้เนี่ยใช้เทคนิคสแตทเนี่ยก็ทำให้การพัฒนาทักษะนะคะในด้านของการตลาดก็ดีหรือการเขียนแผนธุรกิจก็ดีนะคะของนักศึกษาเนี่ยทำให้นักศึกษามีความกล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่านักศึกษาอยู่ร่วมกันในกลุ่มนะคะการที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆก็สามารถที่จะกล้าพูดกล้าทำได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ นะคะส่วนข้อเสนอแนะนะคะก็คือจากการดำเนินงานขั้นต่างๆนะคะก็คือพบว่าเนี่ยนักศึกษาควรที่จะมีการฝึก นะคะเรื่องที่ต่อเนื่องนะคะจากเนื้อหาเดิมนะคะให้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ครูเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความคุ้นเคยในการที่เราจะใช้การเรียนรู้แบบกลุ่มความร่วมมือเทคนิคสเต็ปเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะเข้าใจในบริบทของตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ อันที่สองก็คือนะคะควรที่จะมีการศึกษาเปรียบเทียบนะคะพัฒนาทักษะนะคะระหว่างการเรียนรู้แบบความร่วมมือนะคะในการใช้เทคนิคสแตท กับเทคนิคการสอนแบบอื่นๆเข้ามาบูรณาการร่วมกันนะคะก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะเกิดความรู้เกิดความชำนาญแล้วก็กล้าที่จะ ทำใน กล้าคิดกล้าทำนะคะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าในด้านของการตลาดนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือนักศึกษาจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เอาในด้านของวิชาการเข้ามาบูรณาการนะคะก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยนะคะเป็นคนที่เก่งได้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนองานวิจัยเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ